สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้กันนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับหน้าตาลักษณะนี้นะ มันมีชื่อนะครับว่า Potentiometer นะครับหรือนะครับชื่อภาษาไทยก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเรามักจะเห็นบ่อยนะครับกับพวกอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเสียงเนาะเพราะว่าเรามักจะใช้ในการปรับเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงนะครับสังเกตว่าไอ้แท่นตรงกลางเนี่ยมันหมุนได้นะครับมันหมุนไปจนมันแม็กสุดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถหมุนกลับจนมันกลับมาสุดอีกด้านหนึ่งได้ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนหน้าผมค่อยมาอธิบายนะครับว่าหลักการเนี่ยมันทำงานยังไงและทำไมมันถึงชื่อว่าตัวต้านทานปรับค่าได้สำหรับตอนนี้เราจะลองใช้กันเลยนะวิธีการใช้เนี่ยง่ายมากเจ้าตัว Poten เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ขาด้วยกันนะครับสังเกตว่ามันมีอยู่3ขานะ เราจะเอาขากลางนะครับเราจะเอาขากลางเนี่ยต่อเข้า pin อนาล็อกนะครับเพราะว่าเราจะต้องอ่านค่าจากมันใช่ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยเราหมุนถึงตำแหน่งไหนซึ่งเป็นสัญญาณอนาล็อกถูกไหมครับเพราะงั้นนะครับวิธีการต่อเนี่ยเราก็เลยจะต้องเอาขากลางนะครับเข้าไปที่ pin อนาล็อกเพื่ออ่านค่านะครับส่วนอีก2 pin ที่เหลือนะครับก็จะต้องต่อกับ5โวลต์และก็ ground นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัว2 pin นี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถสลับที่กันได้ผมสามารถเอา5โวลต์ไว้ข้างบนแล้วก็เอา ground ไว้ข้างล่างหรือว่าจะเอา5โวลต์ไว้ข้างล่างเอา ground ไว้ข้างบนก็ได้นะครับสลับกันได้นะครับแต่ว่า pin ตรงกลางเนี่ยจะต้องเป็น pin ที่ไปเข้าอนาล็อกนะครับเดี๋ยวเรามาต่อวงจรกันเลยนะครับ ผมก็มักจะเอาเจ้าตัว Poten เนี่ยปักเอาไว้ลักษณะนี้นะครับบน breadboard นะเพราะว่ามันจะได้ต่อง่ายนะครับแล้วก็หมุนไปหมุนมาได้นะครับ แล้วก็เส้นแรกใช่ไหมครับก็เป็น pin 5โวลต์นะ ผมต่อ5โวลต์เนี่ยมาที่ขานี้ของ Poten นะครับ แล้วก็ pin ตรงกลางใช่ไหมครับก็ตามรูปก็คือ ไปเข้า pin A0 นะครับผมเลือกใช้ pin A0 นะ แบบนี้นะครับ pin กลางไปเข้า pin A0 นะครับเส้นสีเหลืองไปเข้า pin A0 นะ และ pin สุดท้ายนะครับ pin ขวาสุดนะ ก็ไปเข้า ground ถูกไหมครับ ลักษณะนี้นะครับสายสีน้ำตาลของผมตรงนี้เป็น ground นะครับ ground ก็มาเข้ากับ pin ขวาสุดนะครับ ก็แน่นอนนะครับจริงๆแล้ว5โวลต์สีส้มอันนี้กับสีน้ำตาลเนี่ยก็สลับที่กันได้นะครับฝั่งไหนเป็น ground ฝั่งไหนเป็น5โวลต์ก็ได้นะครับขอแค่ pin ตรงกลางเนี่ยไปเข้า pin A0 หรือว่า pin อนาล็อกที่เราต้องการจะใช้ก็พอนะครับสำหรับวิธีเขียนโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็แค่สั่ง analog read ธรรมดานะครับเหมือนตอนที่เราใช้ LDR เลยนะครับ ก็ pin mode ใช่ไหมครับเราใช้ pin A0 นะเดี๋ยวเราสร้างตัวแปรดีกว่านะครับ ผมจะประกาศตัวแปรชื่อ poten pin นะครับเก็บ pin A0 นะ ก็ pin mode poten pin เป็น input ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะอ่านค่าถูกไหมครับ ผมก็ประกาศตัวแปรหนึ่งนะครับชื่อว่า value เหมือนเดิมนะครับก็ analog read ถูกไหมครับ อ่านค่าจาก poten pin นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะลองปริ้นค่า value มาดูนะครับ ก็ serial ก่อนนะครับ serial begin แล้วก็ผมจะสั่ง serial print line value นะครับ เดี๋ยวผมจะ delay สัก 100 millisecond นะครับ เท่านี้นะครับ สังเกตนะครับว่าจริงๆแล้วโค้ดเนี่ยเหมือนกับตอนที่เราใช้ LDR เลยนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็แค่สั่ง analog read เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมอัปโหลด เมื่ออัปโหลดเสร็จนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ย poten มันจะของผมนะครับ มันจะให้ค่าประมาณ 455 นะครับเดี๋ยวผมลองหมุนดูนะครับ จะลองหมุน อันนี้ผมหมุนไปทางนึงนะครับพอผมหมุนไปจนสุดเนี่ยมันก็จะไป max ที่ 1023 นะครับ ก็คือค่า max ของ ADC ใช่ไหมครับ 1023 ก็คือ 5 โวลต์นะครับ ถ้าผมหมุนกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ มันก็จะลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ จนถึง0นะครับ ก็เท่านี้นะครับ เราก็สามารถอ่านค่าได้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ย poten เนี่ยมันหมุนถึงตำแหน่งไหนนะครับ ถ้าผมหมุนไปตรงกลางนะครับ มันก็จะได้ค่าประมาณ 500 ถ้าผมหมุนไปจนสุด max เลย มันก็จะได้ 1023 ถ้าผมหมุนกลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ มันก็จะมีค่าเป็น0นะครับ สำหรับของใครเนี่ยที่ตัว poten เนี่ยมันลงไม่ถึง0เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย poten เนี่ยมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วค่าก็จะใกล้เคียง0มากๆนะครับ หรือค่าก็จะใกล้เคียง 1023 มากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนจน max เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการใช้งานนะครับ